อย่าหยุดทำเพียงเพราะความคิดของใคร เคยไหมตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง แต่พอได้ยินคำพูดจากคนรอบข้าง ก็เริ่มลังเล คิดมาก และสุดท้ายก็เลือกที่จะไม่ทำต่อ มันยากเกินไป ทำแบบนี้ไม่มีทางสำเร็จหรอก เธอไม่มีความสามารถพอหรอก เสียงเหล่านี้อาจจะดังขึ้นในหัวของเรา แม้บางครั้งเราจะมั่นใจในตัวเอง แต่พอได้ยินคำพูดเหล่านี้บ่อยๆ ทำให้เราไขว้เขว สูญเสียความมั่นใจ และหยุดทำในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ แต่ขอให้จงจำไว้ว่าชีวิตของเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความคิดของคนอื่น อย่าให้คำพูดของใครมาตัดสินศักยภาพของเรา ไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างนอกจากตัวเราเอง คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนถูกสบประมาทมาก่อน แต่พวกเขาเลือกที่จะทำต่อแทนที่จะหยุดทำ เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตในแบบของเรา ไม่ใช่เพื่อทำให้ทุกคนพอใจ การเลือกเดินตามเส้นทางของตัวเอง อาจจะไม่ทำให้ทุกคนเห็นด้วย แต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จไม่ได้มาจากคำอนุญาตของใคร มันมาจากการลงมือทำของเราเอง แยกแยะระหว่างคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์กับคำพูดที่บั่นทอน คำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์คือคำแนะนำที่ช่วยให้เราพัฒนาขึ้น แม้อาจฟังดูไม่สวยหรู แต่มีประโยชน์ในการปรับปรุงตัวเอง คำพูดที่บั่นทอน คือคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกแย่โดยไม่มีเหตุผล เธอไม่มีทางทำได้หรอก หรืออย่าคิดไปไกลเกินตัว เรียนรู้ที่จะรับฟัง เฉพาะคำแนะนำที่มีประโยชน์ แล้วปล่อยผ่านคำพูดที่ไม่มีค่าเหล่านั้น สิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับเราในวันนี้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดในวันพรุ่งนี้ อย่าทำให้ความคิดชั่วคราวของใคร มาหยุดความฝันในระยะยาวของเรา แทนที่จะเสียเวลาโต้แย้งหรือพยายามเปลี่ยนความคิดของใคร ลองใช้พลังงานของเราไปกับสิ่งที่เราเชื่อจริงๆ แล้วปล่อยให้ความสำเร็จของเราเป็นสิ่งพูดแทนทุกอย่าง ลองถามตัวเองว่าเราต้องการอะไร เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน อะไรคือสิ่งที่เรารักและอยากทำจริงๆ เมื่อรู้คำตอบของตัวเองแล้ว คำพูดของคนอื่นก็จะไม่มีอิทธิพลต่อเราอีกต่อไป อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทุกคนล้วนผิดพลาดมาก่อน บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราหยุดเดินต่อ ไม่ใช่คำพูดของคนอื่น แต่เป็นความกลัวล้มเหลวของตัวเราเอง แต่ขอให้จำไว้ว่าทุกความสำเร็จมักจะเกิดการลองผิดลองถูกทั้งนั้น คนที่ไม่เคยล้มคือคนที่ไม่เคยพยายาม ในขณะที่เรากำลังพยายาม คนอื่นอาจจะหัวเราะเยาะ แต่วันหนึ่งเมื่อเราไปถึงจุดหมายปลายทาง พวกเขาจะเป็นคนที่มองเราด้วยความชื่นชม ใช้พลังจากคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดัน แทนที่จะปล่อยให้คำพูดลบๆ มาทำให้เราหมดกำลังใจ ลองใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณพิสูจน์ตัวเอง จำไว้ว่าความสำเร็จคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด อย่าลืมว่าเรามีแค่ชีวิตเดียว ชีวิตนี้เป็นของเรา จงใช้มันให้คุ้มค่า อย่าปล่อยให้ความเห็นของคนอื่นมากำหนดเส้นทางของเรา คนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตเราคือตัวเราเอง อย่าหยุดทำเพียงเพราะความคิดของใคร เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ต้องใช้ชีวิตนี้คือเรา ไม่ใช่พวกเขา ผมขออวยพรให้ทุกๆคนที่กำลังใช้ชีวิตกับความคิด ยึดติดกับทุกๆสิ่งอยู่ ได้เดินทางออกจากความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้น ให้มีพลังในตัวเอง เชื่อในตัวเอง และรักในตัวเอง ขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อพลังงานดีๆ ไปให้กับคนที่กำลังมีความทุกข์ ให้มีกำลังใจในการเดินทางใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ในมุมมองของความคิดของเรื่องราวอีกมากมาย ขอบคุณมากครับ